เด็กๆมีของเล่นใหม่แล้ว น้องพรแดง น้องพรเงินเล่นใหญ่เลย รู้จักไหมว่าแมงอะไรนี่ แย่สิลูก แย่เลย แย่ให้มันดิ้นเลย นั่นแหละ นั่นแหละ แมว แมว น้องพร น้องพรทองแดงเล่นใหญ่เลย เพชรดำก็เล่นเหรอ เพชรดำน้อย ขวัญฤดี ขวัญฤดีทำไร กัดแรงลูก กัดแรงเดี๋ยวก็ยุ่งหมดแล้ว แมว เพชรดำน้อย ทองแดงเล่นใหญ่เลย น้องขวัญขาวแล้ว กลัวเหรอ กลัวเหรอจ๊ะลูก กลัวเหรอ น้องพรแดง น้องพรแดงเล่นแล้ว โอ้ เล่นอยู่ตัวเดียวเนาะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเนาะ เขาไม่รู้จักของเล่นเนาะ น้องพรขาวก็เดินไปเดินมา ไม่รู้จักของเล่นเลย เล่นลูก แย่ๆ ดู มีเป็นยังไง ฮัลโหลสิ โอ้ ดูสิว่าแมงอะไร ดูสิว่าแมงอะไร น้องพรน้องเงิน แย่เล่นดิลูก เล่นเลย คุณฤดีก็มา เล่นกับน้องๆ